สวัสดีครับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดำรงชีพในป่านะครับแบบวิถีทหารนะครับ ก็คือมีการ กางผ้ากันฝน แล้วก็ผูกเปล แล้วก็ทำที่พักนะครับ แบบ วิถีทหารนะครับท่านผู้ชมก็จะมีการทำกับข้าว แล้วก็ดำรงชีพในป่า หุงข้าวนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปติดตามชมดูนะครับ ว่าบรรยากาศของเราจะดีขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ก็ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับหมู่เอ๋พาเที่ยวแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปชมบรรยากาศข้างในนะครับ ว่าจะเป็นยังไงโอเคครับขอบคุณมากครับ ตอนนี้ผมก็เดิน หาที่พักนะครับท่านผู้ชมก็ ตอนนี้ก็รกมากนะครับ ก็คือรกมากนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เดินหาที่พัก ก็คือที่ตรงนี้ก็เป็นทางน้ำไหลนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปตามกันต่อนะครับท่านผู้ชมว่า นี่คือบรรยากาศนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศ เย็นสบายนะครับท่านผู้ชม ใหญ่มากครับท่านผู้ชมเถาวัลย์น้ำที่ผมเคย ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ คือตอนนี้ผมก็ ไม่ได้ตัดนะครับ ก็คือปล่อยให้เขาเจริญเติบโตครับ อีกอันนึงครับท่านผู้ชมนี่ ใหญ่มาก ใหญ่มากครับดูแขนผมเนี่ย เท่าแขนเลยนะครับท่านผู้ชมก็คือ สามารถดำรงชีพในป่าได้นะครับ คือน้ำเนี่ยคือเขากักเก็บน้ำได้ดีมากครับท่านผู้ชม นี่กักเก็บน้ำได้ดีมากครับท่านผู้ชม ก็มีเยอะนะครับ นี่ครับ ก็เกิดขึ้นทั่วไปนะครับเนี่ย นี่จะเป็นเถาวัลย์น้ำหมดเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวเราตามไปต่อนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงที่พักที่แบบ เหมาะสำหรับกางเปลแล้วก็กางฝ้ากันฝนเหมาะสำหรับแบบ พักแรมนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ไปติดตามชมดูนะครับว่าการผูกเปการกางฝ้ากันฝนจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมก็โอเคครับเดี๋ยวตามไปดูเลยครับ ขั้นแรกเราก็ต้องถากถางพื้นที่นะครับท่านผู้ชม ก็ทำให้ ที่พักของเราที่อยู่นี่คือ เราก็จะถากถางเท่าที่จำเป็นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไม่ต้องไป ทำเยอะนะครับ เพราะว่ามันจะไป กระทบถึง บรรยากาศธรรมชาตินะครับท่านผู้ชม โอเคครับเราก็จะได้ พื้นที่ที่ กางเปแล้วท่านผู้ชม อันนี้ก็คือผ้ากันฝนสำหรับกันฝนนะครับ ก็คือกันฝนได้ 100% ครับท่านผู้ชม กันฝนได้ 100% ครับ ครับตอนนี้ บรรยากาศของเราก็เย็นสบาย ตอนนี้เราก็ กางผ้ากันฝนเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม ปลูกเปของเราก็จะมี อันนี้นะครับ ก็คือตะขอเกี่ยวนะครับท่านผู้ชมก็คือถ้าฝนตก ก็จะไม่เปียกนะครับ เพราะว่าน้ำเขาก็จะไหลมา ตรงโซ่นี้ก็จะไหลออกนะครับ คือเขาไม่ไหลลงมาตรงเปเราครับ ก็จะไม่เปียกนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ก็คือ ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ล้วนๆนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ไม่เปียกครับ ถ้าฝนตกก็ไม่เปียกครับ ตอนนี้ก็กางเปเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ บรรยากาศก็ ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้พายุเข้านะครับ ก็เนี่ย ก็นอนได้นะครับท่านผู้ชมก็ นะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะไปเริ่มก่อไฟนะครับท่านผู้ชมก็ เราจะเริ่มทำกับข้าวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมดูนะครับว่า กับข้าวของเราจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวก็ไปติดตามชมดูนะครับโอเค ตอนนี้เราก็ ทำให้พื้นที่ของเรา สะอาดนะครับท่านผู้ชมก็จะได้ไม่มี พวกสัตว์ มีพิษต่างๆนะครับ เข้ามาใน ที่พักของเรานะครับท่านผู้ชมตรงนี้ผมก็จะ ก่อไฟนะครับท่านผู้ชมเนี่ยตรงนี้เราก็จะก่อไฟนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เก็บไม้มา ก่อไฟนะครับท่านผู้ชม เราก็ไม่ต้องหาไกลครับ เพราะว่า แถวนี้ก็มีไม้เยอะนะครับท่านผู้ชมก็บรรยากาศก็สดชื่นมากครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นป่า ธรรมชาตินะครับ ก็มีเสียงนกเสียง จักจั่นร้องนะครับ เป็นป่า ที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับท่านผู้ชม ไม้เปียกนะครับ ไม่รู้ว่าก่อติดหรือเปล่าครับ ก็น่าจะติดนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวเราตามไปต่อนะครับ อันนี้ก็คือ ที่ปักนะครับท่านผู้ชมก็เราจะหุงข้าวนะครับ เราจะหุงข้าวนะครับ ก็คือที่ แขวนหม้อข้าวนะครับ ที่จะหุงข้าวนะครับท่านผู้ชมเนี่ยสองอันนะครับ สองอันนี้ครับก็คือเราจะหุงข้าว เวลาเราก่อไฟก็คือมีประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับก็คือไล่ยุงนะครับท่านผู้ชม ก็คือไล่ยุงแล้วก็ไล่สัตว์มีพิษนะครับท่านผู้ชมก็คือ ควันนี่คือก็จะไป รบกวนสัตว์นะครับ ให้เขาหนีไปทางอื่นนะครับท่านผู้ชม ก็ ช่วยได้นะครับ อันนี้เราก็ได้เนื้อหมูสดๆนะครับท่านผู้ชม เวลาเรามัดก็ นะครับ เถาวัลย์นะครับ เถาวัลย์ตามธรรมชาตินะครับ นี่ครับ เราก็ รอให้มันเป็นถ่านก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ ค่อยย่างครับเพราะเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็ ถอด อุปกรณ์ก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ถอดเสื้อนะครับเพราะว่าอากาศร้อนครับ อากาศร้อนมากครับช่วงนี้ ตอนนี้ก็บรรยากาศดีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าก็ร้อนไปหน่อยนะครับ เพราะว่า ฝนตกไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้งนะครับท่านผู้ชม ก็บรรยากาศก็ กลับมาร้อนอีกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าฝนตกไปก็มันก็ร้อนนะครับ เราก็รอให้ เป็นถ่านก่อนนะครับท่านผู้ชมก่อนค่อยย่างนะครับ เดี๋ยวหมูเราจะไหม้นะครับแล้วก็ก่อไฟให้ได้ถ่านก่อน ตอนนี้เราก็นั่งพักคอยนะท่านผู้ชมก็ อันนี้หมูเราก็เริ่มจะสุกแล้วท่านผู้ชม นี่ครับ นี่สุกข้าวก็สุกแล้วนะท่านผู้ชม นี่หมูของเราก็เริ่มสุกแล้วนะท่านผู้ชมนี่ครับ น่ากินมากครับ ข้าวของเราก็สุกแล้ว หอมมากครับท่านผู้ชมเนี่ยข้าว เราก็จะกินข้าวกันนะครับ ปิ้งหมู นะครับท่านผู้ชม หอมมากนะครับท่านผู้ชม ร้อน นี่ผมก็ทำน้ำพริกมาครับ ขาดไม่ได้แล้วครับน้ำพริกเนี่ย ก่อนที่เราจะกินข้าวในป่าเราก็ เรียกเจ้าที่เจ้าทางนะครับท่านผู้ชมก็เป็น ความเชื่อนะครับส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมก็คือเวลาการเราเข้าป่าแล้วก็ ให้กับข้าวกับเจ้าที่เจ้าทางก็คือคุ้มครองเราเวลาเราเดินป่าก็ ให้คุ้มครองเรารักษาเรานะครับ ก็จะได้ไม่มี เรียกพวกผีปีศาจมารบกวนเรานะครับท่านผู้ชมก็ นี่ครับ เด้อกินข้าวกับลูกกับหลานแม่นางตัวนี้เจ้าที่เจ้าทาง กินข้าวกับลูกหลานเด้อลูกหลานเดินทางปลอดภัย ก็ ไปใส่มาใส่ก็คุ้มครองลูกหลานนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยครับท่านผู้ชม ก็คือกินข้าวในป่าก็คือแบบ จะอร่อยมากนะครับท่านผู้ชม เวลาเรากินข้าวในป่า ก็ เวลาผมไปฝึกผมก็ทำกินอยู่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ บรรยากาศก็เป็นธรรมชาตินะครับ เวลาไปฝึกไปอะไร ตัวหมูแบบชิ้นใหญ่ๆมาครับท่านผู้ชม เนื้อ หนังกรอบมากครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ ก็ได้ยินพวก เสียงนก เสียงจักจั่นร้องครับท่านผู้ชม ก็ กินข้าวอิ่มไปที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวผมก็จะเก็บไว้กินวันหลังนะครับท่านผู้ชม ก็เก็บไว้กิน มื้อหลังนะครับ ตอนนี้เราก่อไฟนะครับท่านผู้ชมก็ ถ้าเราก่อไฟอยู่ในป่าถ้าเราก็ ก่อเสร็จแล้วเราก็ต้องดับนะครับเพราะว่าแถวพื้นที่แถวนี้ก็เป็นพวกใบไม้แห้งนะครับคือเขาจะไหม้ได้ง่ายนะครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้ก็ บรรยากาศก็โลกร้อนนะครับท่านผู้ชมก็ช่วยกันนะครับ เราก็ต้องดับให้แบบ ไฟเขาไม่ ดับให้สนิทนะครับท่านผู้ชม เราต้องดูให้ดี ตอนนี้ผมก็จะได้เดินทางกลับแล้วครับท่านผู้ชมก็ <coughs> ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็เดินทางกลับแล้วครับท่านผู้ชมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยครับขอบคุณมากครับ